น้องๆฐานใหม่ผลัดที่ 1 ปี 2563 เข้าประจำการมาได้ครบ 2 สัปดาห์แล้วตามวิถี New Normal นะคะ ในส่วนของกองพันฐานม้าที่ 8 กรมฐานม้าที่ 7 ก็มีการจัดงานให้ญาติได้มาพบปะเยี่ยมเยียนกันค่ะ ที่หน่วยฝึกฐานใหม่กองพันฐานม้าที่ 8 กรมฐานม้าที่ 7 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา จัดกิจกรรมพร้อมญาติฐานใหม่ผลัดที่ 1/2563 ผู้บังคับหน่วยพร้อมด้วยผู้ฝึกฐานใหม่ก็ให้การต้อนรับนะคะ บรรยากาศนั้นอบอุ่นมากค่ะ หลังจากเข้ารับราชการฐานกองประจำการกันเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ครบ 2 สัปดาห์แล้วหน่วยฝึกเปิดโอกาสให้ฐานใหม่นะคะได้เยี่ยมบุตรหลานภายใต้การฝึกรูปแบบใหม่ New Normal ซึ่งใช้เวลาการฝึก 6 สัปดาห์ตามนโยบายของกองทัพบกเป็นการปรับลดลงมา แล้วก็เปิดให้ญาติๆได้เข้ามาเยี่ยมสอบถามสภาพความเป็นอยู่ ทางหน่วยได้มีการจัดกิจกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงมุทิตาจิตของฐานใหม่ บรรยากาศสุดแสนจะน่าประทับใจ มีการแสดงของฐานใหม่นะคะ เช่นการเข้าตีของหมู่ลาดตระเวนและการต่อสู้ป้องกันตัวด้วยมีดสั้น นอกจากนี้เปิดโอกาสให้ญาติๆค่ะได้พบปะพูดคุยกับฐานใหม่อย่างเป็นกันเอง ต่างก็นำเสื่อมานั่งล้อมวงรับประทานอาหารกัน สอบถามความเป็นอยู่ให้คลายความคิดถึง มีกิจกรรมขี่ม้าด้วยนะคะ โดยชมรมขี่ม้าค่ายสุรนารี ที่นำม้ามาให้ครอบครัวฐานใหม่ได้ทดลองกัน สร้างความประทับใจและความสนุกสนานให้กับญาติฐานใหม่และครอบครัวที่เข้ามาเยี่ยมในครั้งนี้ก็ถือว่าจะได้คลายความกังวลกันด้วย